สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอาทิตยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz สำหรับรายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนในวันนี้นะคะเราจะมาดูเกี่ยวกับตัวอย่างคดีที่ฟ้องตรงต่อศาลปกครองสูงสุดกันค่ะ โดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณวาสนานินเพชรพนักงานคดีปกครองชำนาญการที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณไอซ์ด้วยนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนนะคะ วันนี้เราจะ มาพูดเกี่ยวกับตัวอย่างคดี ซึ่งเป็นคดีที่มีการฟ้องตรงนะคะ ต่อศาลปกครองสูงสุด ซึ่งในพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. 2542 นะคะ ได้กำหนดนะคะไว้เลยว่า คดีไหนบ้างที่สามารถที่จะฟ้องตรงต่อศาลปกครองสูงสุดได้ ก็คือเป็นคดีที่ไม่ต้องผ่านศาลชั้นต้นมาก่อน แต่ว่าเป็นคดีที่จะเป็นเรื่องสำคัญนะคะ แล้วก็จะมีการกำหนดไว้โดยเฉพาะว่าคดีประเภท เหล่านี้นะคะ สามารถที่จะฟ้องตรงต่อศาลปกครองสูงสุดได้เลยนะคะ ในตัวอย่างคดีแรกนะคะ เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ฟอฟัน 23/2558 ค่ะ ข้อเท็จจริงในคดีนี้นะคะ ก็คือผู้ถูกฟ้องคดีเป็นคณะรัฐมนตรี ซึ่งมีมติเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2543 อนุมัติหลักการเกี่ยวกับร่างพระราชกฤษฎีกาเกี่ยวกับการปรับบัญชีเงินเดือน ค่าจ้างและค่าตอบแทนรายเดือนของบุคลากรภาครัฐรวมทั้งหมด 9 ฉบับ และบัญชีค่าตอบแทนของประธานกรรมการและกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ตามที่คณะกรรมการพิจารณาเงินเดือนแห่งชาติได้เสนอไว้ โดยสาระสำคัญเนี่ยสรุปได้ว่าให้มีการปรับเงินเดือนเพิ่มร้อยละ 5 หลังจากนั้นเนี่ยคณะกรรมการแรงงาน รัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ได้เสนอและให้ความเห็นชอบในการปรับอัตราค่าจ้างของลูกจ้างรัฐวิสาหกิจโดยให้เป็นไปแนวทางเดียวกันกับมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2543 ดังกล่าว โดยกระทรวงแรงงานได้เสนอให้ผู้ถูกฟ้องคดีซึ่งก็คือคณะรัฐมนตรีนะคะ เห็นชอบตามมาตรา 13 วรรค 1 อนุ 2 แห่งพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พ.ศ. 2543 43 ซึ่งผู้ถูกฟ้องคดีได้พิจารณาแล้วมีมติเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2554 โดยในสาระสำคัญเนี่ยได้มีการเห็นชอบให้ปรับอัตราค่าจ้างของลูกจ้างรัฐวิสาหกิจเพิ่มได้ในอัตราไม่เกิน5% โดยเมื่อมีการปรับอัตราค่าจ้างดังกล่าวแล้วเนี่ยต้องมีอัตราค่าจ้างเดิมรวมกับที่ได้ปรับในครั้งนี้นะคะก็คือรวมกันแล้วต้องไม่เกิน 50,000 บาท และให้มีผลตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2554 โดยให้ใช้เงินงบประมาณของแต่ละรัฐวิสาหกิจเอง ต่อมานะคะกระทรวงแรงงานได้เสนอผู้ถูกฟ้องคดีให้ทบทวนมติดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งซึ่งผู้ถูกฟ้องคดีได้มีมติเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2555 เห็นชอบตามมติของคณะกรรมการกลั่นกรองเรื่องเสนอคณะรัฐมนตรีคณะที่ 4 ซึ่งเป็นฝ่ายที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจว่าเห็นควรที่จะยืนยันตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2554 ซึ่งก็เป็นมติเดิมนะคะกรณีการปรับค่าจ้างของลูกจ้างในรัฐวิสาหกิจเนื่องจากว่ามติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวเนี่ยมีเจตนารมณ์เพื่อที่จะช่วยเหลือค่าครองชีพของผู้ที่มีรายได้น้อยเป็นหลักผู้ฟ้องคดีทั้ง 26 คนเห็นว่ามติคณะรัฐมนตรีที่มีการฟ้องเกิดขึ้นหรือว่าที่เป็นมติที่เป็นข้อพิพาทนะคะไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ขัดต่อหลักความเสมอภาคตามมาตรา 30 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2550 ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่บังคับใช้ในขณะนั้นนะคะ เพราะว่าข้าราชการและลูกจ้างรัฐวิสาหกิจเนี่ยมีสถานะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเช่นกันแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนจากเศรษฐกิจโดยเท่าเทียมกันรวมทั้งการแบ่งลูกจ้างรัฐวิสาหกิจเป็นกลุ่มที่มีอัตราค่าจ้างไม่เกิน 50,000 บาทและก็เกิน 50,000 บาทเป็นเรื่องที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญเช่นกัน นอกจากนี้การที่ผู้ถูกฟ้องคดีได้มีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2555 เกี่ยวกับการพิจารณาทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเดิมโดยมิได้ขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์แต่กลับไปรับฟังความเห็นของคณะกรรมการกลั่นกรองเรื่องเสนอต่อคณะรัฐมนตรีคณะที่ 4 ซึ่งเป็นฝ่ายเศรษฐกิจจึงเป็นการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายผู้ฟ้องคดีทั้ง 26 จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดเพื่อที่จะขอให้ศาลพิพากษาเพิกถอนมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2555 เฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2554 เรื่องการปรับอัตราค่าจ้างของลูกจ้างในรัฐวิสาหกิจ และมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2554 เฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการปรับอัตราค่าจ้างของลูกจ้างรัฐวิสาหกิจนะคะ โดยขอให้ผู้ถูกฟ้องคดีออกมติใหม่ โดยให้ลูกจ้างรัฐวิสาหกิจเนี่ยได้รับการปรับค่าจ้างขึ้นร้อยละ 5 ทุกอัตรา ซึ่งกรณีดังกล่าวศาลพิเคราะห์และเห็นว่า มาตรา 6 มาตรา 8 วรรค 1 มาตรา 13 วรรค 1 อนุ 1 และอนุ 3 แห่งพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พ.ศ. 2543 จะเห็นได้ว่าแม้คณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์จะมีอำนาจกำหนดโครงสร้างอัตราเงินเดือน ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสภาพการจ้างตามที่ทางผู้ฟ้องคดีทั้ง 26 ได้กล่าวอ้างก็ตามนะคะ แต่กรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นการกำหนดขอบเขตสภาพการจ้างที่เกี่ยวกับการเงินสำหรับรัฐวิสาหกิจแต่ละแห่ง โดยที่รัฐวิสาหกิจนั้นแต่ละแห่งเนี่ยสามารถดำเนินการเองได้ เพียงแต่จะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีก่อน จึงจะดำเนินการได้ ซึ่งกำหนดไว้ในมาตรา 13 วรรค 1 อนุ 2 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว ซึ่งเมื่อพิจารณาตามมาตรา 5 แห่งพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการเสนอเรื่องและการประชุมคณะรัฐมนตรี พ.ศ. 2548 ซึ่งบัญญัติว่าคณะรัฐมนตรีนะคะจะแต่งตั้งคณะบุคคล ซึ่งประกอบด้วยรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องแล้วก็บุคคลอื่นที่มีความรู้ความชำนาญในเรื่องที่จะพิจารณาเพื่อพิจารณากลั่นกรองเรื่องใดก่อนที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีก็ได้ เมื่อปรากฏข้อเท็จจริงว่ามีกลุ่มลูกจ้างรัฐวิสาหกิจในนามสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ แล้วก็สหพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจแห่งประเทศไทย และสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ ยื่นหนังสือต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ให้มีการทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2554 ซึ่งกระทรวงแรงงาน จึงได้มีการเสนอเรื่องขอให้ทบทวนมติดังกล่าวของผู้ถูกฟ้องคดี ซึ่งก็คือคณะรัฐมนตรีนะคะ ผู้ถูกฟ้องคดีย่อมมีอำนาจที่จะส่งเรื่องดังกล่าวให้คณะกรรมการกลั่นกรอง เรื่องเสนอคณะรัฐมนตรีได้ หากเห็นว่าเป็นการสมควรที่จะต้องมีการพิจารณาให้รอบคอบ รวมทั้งมติของคณะกรรมการกลั่นกรองดังกล่าว ทั้งนี้มติของคณะกรรมการกลั่นกรองดังกล่าวเนี่ยไม่ได้มีผลผูกพันผู้ถูกฟ้องคดีที่จะต้องมีคำสั่งตามมติดังกล่าวเสมอไป การใช้อำนาจของผู้ถูกฟ้องคดีในเรื่องการส่งเรื่องให้คณะกรรมการกลั่นกรอง พิจารณาก่อนเนี่ยจึงเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดแล้วก็ให้อำนาจไว้แล้วสำหรับที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 26 เนี่ยกล่าวอ้างว่าคำวินิจฉัยชี้ขาดของคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์เนี่ยถือเป็นที่สุดตามมาตรา 32 แห่งพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พ.ศ.
2543 นะคะซึ่งเห็นว่าบทบัญญัติดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่อง เกี่ยวกับการระงับข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้และเป็นเรื่องเกี่ยวกับขั้นตอนการระงับข้อพิพาท ซึ่งเกิดจากภายหลังที่พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานเนี่ยได้ดำเนินการประนอมข้อพิพาทแล้วแต่ว่าไม่อาจที่จะทำให้ตกลงกันได้โดยให้อำนาจกับคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์วินิจฉัยชี้ขาด ซึ่งมติของคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ในคดีนี้เนี่ย ไม่ใช่เป็นการวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานดังกล่าวแต่อย่างใดนะคะข้อกล่าวอ้างในประเด็นเรื่องนี้ของทางผู้ฟ้องคดีทั้ง 26 จึงฟังไม่ขึ้นนะคะส่วนมติของผู้ถูกฟ้องคดีเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2555 ที่เห็นชอบให้มีการปรับค่าจ้างของลูกจ้างรัฐวิสาหกิจเพิ่ม ได้ในอัตราไม่เกิน5% โดยเมื่อมีการปรับอัตราค่าจ้างแล้ว ต้องมีอัตราค่าจ้างเดิมรวมกับที่ปรับครั้งใหม่ไม่เกิน 50,000 บาทซึ่งถือเป็นการยืนยันตามมติของผู้ถูกฟ้องคดีเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2554 จะมีลักษณะเป็นการเลือกปฏิบัติและไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นั้นเนี่ยศาลพิเคราะห์และเห็นว่าแม้รัฐวิสาหกิจที่ตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติหรือว่าพระราชกฤษฎีกา และกระทรวงทบวงกรมส่วนราชการที่มีชื่อเรียกอย่างอื่นที่มีฐานะเป็นกรม รวมถึงราชการส่วนภูมิภาคราชการส่วนท้องถิ่นจะถือว่าเป็นหน่วยงานทางปกครองโดยสภาพและมีลักษณะของหน่วยงานเช่นเดียวกันก็ตามแต่ว่าสถานะของการเป็นพนักงานหรือลูกจ้างของรัฐวิสาหกิจกับข้าราชการนั้นเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกัน ตั้งแต่บทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ให้อำนาจหน้าที่ในการกำหนดที่มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณสมบัติผลตอบแทนและสิทธิประโยชน์อื่นๆโดยข้าราชการจะต้องเป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการนั้นๆส่วนในของลูกจ้างรัฐวิสาหกิจเป็นการกำหนดให้มีขึ้นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งรัฐวิสาหกิจนั้นๆนะคะ ซึ่งกรณีของลูกจ้างรัฐวิสาหกิจเนี่ยจะต้องเป็นไปแล้วก็สอดคล้องกับสภาพการจ้างแล้วก็ข้อตกลงที่เกี่ยวกับการจ้างของรัฐวิสาหกิจนั้น ซึ่งความเป็นข้าราชการและลูกจ้างรัฐวิสาหกิจเนี่ยจึงไม่สามารถที่จะมาเปรียบเทียบกันได้ ผู้ฟ้องคดีทั้ง 26 เนี่ยเป็นลูกจ้างรัฐวิสาหกิจที่ใช้บัญชีโครงสร้างเงินเดือนค่าจ้าง 58 ขั้นตามประกาศคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ดังเช่นกลุ่มลูกจ้างของรัฐวิสาหกิจอื่นๆซึ่งหากพิจารณาในส่วนของโครงสร้างอัตราเงินเดือนแล้วจะเห็นว่ามีอัตราเงินเดือนที่สูงกว่าข้าราชการทั่วไปและการที่รัฐวิสาหกิจใดแสวงหากำไรหรือไม่ตลอดจนมีสวัสดิการพิเศษเพิ่มให้แก่ลูกจ้างในองค์กรดังกล่าวหรือไม่ ก็หาเป็นเหตุให้ต้องมีการปรับอัตราเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะคะเช่นเดียวกับในส่วนของข้าราชการตามที่ผู้ฟ้องคดี ทั้ง 26 กล่าวอ้าง การที่ผู้ถูกฟ้องคดีมีมติเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2554 แล้วก็มติ เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2555 โดยกำหนดอัตราค่าจ้างของลูกจ้างรัฐวิสาหกิจแตกต่างไปจากที่ผู้ถูกฟ้องคดีมีมติกำหนดเงินเดือนของข้าราชการ จึงไม่ใช่เป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมอันจะทำให้ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญต่อผู้ฟ้องคดีทั้ง 26 ไม่นะคะ ทั้งนี้เนี่ยมาตรา 30 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2550 สำหรับที่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 26 กล่าวอ้างว่ามติของผู้ถูกฟ้องคดีไม่เป็นธรรมต่อพนักงานหรือว่าลูกจ้างรัฐวิสาหกิจที่มีค่าจ้างต่อเดือน 50,000 บาทขึ้นไป เนื่องจากว่าไม่ได้มีการรับการปรับเพิ่มขึ้น เห็นว่านะคะเมื่อพิจารณามติของผู้ถูกฟ้องคดีที่พิพาทแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าการอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกาที่เกี่ยวกับการปรับอัตราเงินเดือนของบุคลากรภาครัฐเนี่ยมีเจตนารมณ์เพื่อที่จะช่วยเหลือค่าครองชีพให้กับข้าราชการที่มีรายได้ต่ำและมีมติคณะรัฐมนตรีปรับค่าจ้างของลูกจ้างรัฐวิสาหกิจก็เพื่อเจตนารมณ์เช่นเดียวกันทั้งการที่ผู้ถูกฟ้องคดีกำหนดอัตราเงินเดือนโดยมีการปรับอัตราค่าจ้างแล้ว รวมกันจะต้องไม่เกิน 50,000 บาทเนื่องจากเห็นว่าผู้ที่มีรายได้เกินกว่า 50,000 บาทนั้นเนี่ย ถือว่ามีรายได้สูงแล้วนะคะสามารถดำรงชีพได้โดยที่ภาครัฐเนี่ยไม่ต้องมีการช่วยเหลือ ซึ่งเหตุผลดังกล่าวเนี่ยเห็นได้ชัดว่าเป็นการใช้ดุลพินิจในการกำหนดอัตราค่าจ้างตามมติของผู้ถูกฟ้องคดีซึ่งเป็นไปแล้วก็สอดคล้องตามเจตนารมณ์ในการปรับอัตราค่าจ้างนะคะโดยมาตรฐานของวิญญูชนทั่วไปย่อมเห็นได้ว่าคนที่มีรายได้เกิน 50,000 ต่อเดือนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นคนที่สามารถดูแลดำรงชีพได้โดยที่รัฐไม่ต้องช่วยเหลือนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในการปรับโครงสร้างเงินเดือนของพนักงานหรือว่าลูกจ้าง ที่จะต้องพิจารณาให้เหมาะสมและสอดคล้องกับงบประมาณของภาครัฐควบคู่ไปด้วยซึ่งจากข้อเท็จจริงและก็ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะยังไม่อาจถือได้ว่าการที่ผู้ถูกฟ้องคดีมีมติยืนยันตามมติเดิมในเรื่องของการปรับค่าจ้างของลูกจ้างรัฐวิสาหกิจในอัตรา5% โดยเมื่อมีการปรับอัตราค่าจ้างดังกล่าวแล้วจะต้องมีอัตรารวมกันไม่เกิน 50,000 บาทเนี่ยเป็นเรื่องการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม ต่อผู้ฟ้องคดีทั้ง 26 แต่อย่างใดในคดีนี้นะคะศาลปกครองสูงสุดก็ได้มีการพิพากษายกฟ้องค่ะตัวอย่างในคดีต่อไปนะคะเป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ฟฟัน 25/2546 ข้อเท็จจริงในคดีนี้นะคะเป็นเรื่องที่ผู้ฟ้องคดีนะคะเป็นผู้ประกอบกิจการจัดหางานเพื่อหาคนนะคะแล้วก็ส่งไปทำงานที่ต่างประเทศ มีการอ้างว่าได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากกฎกระทรวงฉบับที่ 16 พ.ศ.
2542 ทำให้ ผู้ฟ้องคดีถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตจัดหางานแล้วก็มีการถูกหักหลักประกันและก็มีการถูกเพิกถอนใบอนุญาตในการจัดหางานด้วยนะคะผู้ฟ้องคดีนะคะได้นำคดีนี้มาฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดนะคะเพื่อขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งเพิกถอนกฎกระทรวงดังกล่าวนะคะศาลปกครองนะคะพิจารณาในส่วนของประเด็นของคดีนะคะก็มี2ประเด็นหลักๆก็คือ1นะคะเป็นกรณีที่ต้องพิจารณาว่าผู้ถูกฟ้องคดีที่2มีอำนาจออกกฎกระทรวงฉบับที่16 พ.ศ. 2542 ซึ่งเป็นการออกตามความในพระราชบัญญัติจัดหางานและคุ้มครองคนหางานพ.ศ. 2528 ขึ้นใช้บังคับหรือไม่ โดยกรณีดังกล่าวนะคะศาลพิเคราะห์และเห็นว่ามาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติจัดหางานและคุ้มครองคนหางานพ.ศ. 2528 กำหนดให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม เป็นผู้ที่รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะคะและมีอำนาจในการที่จะออกกฎกระทรวงเพื่อปฏิบัติการตามพระราชบัญญัติประกอบกับมาตรา 8 วรรค 2 มาตรา 30 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติเดียวกันก็ได้มีการกำหนดให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมมีอำนาจในการที่จะออกกฎกระทรวงในการที่จะกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและก็เงื่อนไขในการขอใบอนุญาต และการออกใบอนุญาตจัดหางานให้คนหางานทำงานในประเทศและก็ใบอนุญาตจัดหางานให้คนหางานเพื่อไปทำงานที่ต่างประเทศด้วยนะคะกฎกระทรวงดังกล่าวเนี่ยได้มีการผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีและได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2542 ดังนั้นนะคะผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 จึงมีอำนาจออกกฎกระทรวงฉบับที่ 16 พ.ศ. 2542 ขึ้นใช้บังคับโดยชอบด้วยกฎหมายนะคะ ในประเด็นต่อมานะคะต้องพิจารณาว่าผู้ถูกฟ้องคดีที่2เนี่ยใช้ดุลพินิจในการกำหนดแบบสัญญาค้ำประกันของธนาคารก็จะเป็นเรื่องที่พิพาทนะคะว่าแบบ ของธนาคารซึ่งเป็นแบบของหนังสือสัญญาค้ำประกันมีชื่อเรียกว่าแบบจอจานงองู2นะคะ ซึ่งอยู่ในท้ายกฎกระทรวงฉบับที่16ดังกล่าวเนี่ยเป็นธรรมแล้วก็ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ กรณีดังกล่าวศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าตามมาตรา 31 อนุ 7 แห่งพระราชบัญญัติจัดหางานและคุ้มครองคนหางาน พ.ศ. 2528 กำหนดให้ผู้ขอใบอนุญาตจัดหางาน ให้คนที่จะไปทำงานต่างประเทศนั้นเนี่ยจะต้องมีหลักประกันเป็นจำนวนเงินตามที่กำหนดในกฎกระทรวงแต่ว่าต้องไม่น้อยกว่า 500,000 บาทวางไว้กับนายทะเบียนในการจัดหางานกลางเพื่อที่จะเป็นหลักประกันในการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติดังกล่าว โดยทั้งนี้ผู้ถูกฟ้องคดีที่2ได้มีการออกกฎกระทรวงฉบับที่2 พ.ศ.
2529 กำหนดว่าหลักประกันที่เป็นสัญญาค้ำประกันของธนาคารเนี่ยให้ใช้แบบจอจานงองู 2 ท้ายกฎกระทรวง และได้ออกกฎกระทรวงฉบับที่ 8 พ.ศ. 2536 โดยกำหนดว่าในกรณีที่ผู้รับอนุญาตจัดหางานเพื่อไปทำงานในต่างประเทศ มีใบอนุญาตอยู่ก่อนวันที่กฎกระทรวงนี้เนี่ยใช้บังคับ ให้ผู้รับอนุญาตนั้นเนี่ยสามารถนำหลักประกันเป็นเงินสดนะคะพันธบัตรของรัฐบาลไทย หรือสัญญาค้ำประกันของธนาคารมาวางเพิ่มนะคะต่อในทะเบียนจัดหางานกลาง ให้ครบจำนวนเงิน 5 ล้านบาท ภายใน 115 วัน นับแต่วันที่กฎกระทรวงนี้ใช้บังคับ อีกทั้งในมาตรา 33 วรรค 3 มาตรา 69 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติเดียวกัน ก็ได้มีการกำหนดว่า หากหลักประกันลดลง ให้นายทะเบียนเนี่ยสั่งให้เป็นหนังสือโดยให้ผู้ที่ได้รับอนุญาตเนี่ยมาวางหลักประกันเพิ่มจนครบจำนวนเงินดังกล่าวภายใน 30 วันนับแต่วันที่ได้รับคำสั่ง ซึ่งหากผู้รับอนุญาตนะคะไม่ปฏิบัติตามที่นายทะเบียน สั่ง นายทะเบียนมีอำนาจที่จะสั่งพัก การใช้ใบอนุญาต โดยมีกำหนดครั้งละไม่เกิน 120 วัน นอกจากนี้ในมาตรา 46 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวยังกำหนดให้ผู้ที่รับใบอนุญาตต้องคืนค่าบริการค่าใช้จ่าย ให้คนหางานด้วยนะคะ หากไม่สามารถที่จะจัดหางานให้เขาได้ ซึ่งหากไม่ปฏิบัติการตามที่กำหนดไว้เนี่ยก็ให้นายทะเบียนนะคะสามารถที่จะ จัดหางานกลางโดยหักค่าบริการและค่าใช้จ่ายจากหลักประกันดังกล่าวได้ โดยในมาตรา 70 ในพรบเดียวกันนะคะก็ได้มีการกำหนดว่าในกรณีที่ผู้รับอนุญาตไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของนายทะเบียนตามมาตรา 69 วรรค 2 ภายในระยะเวลาที่กำหนด หรือนายทะเบียนเห็นว่าผู้รับอนุญาตเนี่ยไม่ปฏิบัติตามหรือว่าปฏิบัติตามไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติหรือว่ากฎกระทรวงที่มีลักษณะเป็นการร้ายแรงหรือว่าทำการเป็นการหลอกลวงประชาชนแบบนี้นะคะนายทะเบียนเนี่ยมีอำนาจที่จะสั่งเพิกถอนใบอนุญาตได้ ซึ่งบทบัญญัติและก็ข้อกำหนดดังกล่าวเนี่ยเป็นไปตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติจัดหางานและคุ้มครองคนหางานพ.ศ. 2528 นะคะซึ่งเหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติดังกล่าวเนี่ยเนื่องจากว่าปัจจุบันมีผู้ที่ประกอบธุรกิจดังกล่าวนะคะในการจัดหางานส่งคนไปทำงานต่างประเทศเนี่ยจำนวนมากขึ้นนะคะทำให้ปัญหาหลายๆเรื่อง เช่นเรื่องการโฆษณาหลอกลวงเพื่อให้คนมาสมัครงาน แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เขาทำงานจริงๆ แต่ว่ามีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายของเขาไปแล้ว แบบนี้ก็เกิดความเสียหายในหลายๆด้าน โดยที่ในการ จัดหางานดังกล่าวเนี่ยก่อให้เกิดปัญหาในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยอาหารแล้วก็ ค่าพาหนะในการเดินทางกลับประเทศไทยอันนี้ก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับว่าหลอกไปแล้วก็คือไปแต่ว่าสุดท้ายคือไม่มีงานเนี่ยไปอยู่ในต่างประเทศก็จะมีปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาว่าจะต้องดำเนินการยังไงต่อนะคะ นอกจากนี้นะคะในการออกกฎกระทรวงฉบับที่ 16 พ.ศ. 2542 ซึ่งเป็นกฎกระทรวงที่เป็นข้อพิพาทในคดีนี้นะคะยกเลิกสัญญาค้ำประกันของธนาคารตามแบบจจานงงู2ท้ายกฎกระทรวงฉบับที่2 พ.ศ. 2529 และก็ให้ใช้แบบจจานงงู2ท้ายกฎกระทรวงใหม่แทนนะคะนั้นมีเหตุผลตามหมายเหตุท้ายกฎกระทรวงก็คือ แบบของสัญญาค้ำประกันของธนาคารดังกล่าว ยังไม่รัดกุมเพียงพอแล้วก็ไม่สามารถที่จะบังคับให้ผู้ค้ำประกันเนี่ยปฏิบัติตามสัญญาดังกล่าวได้ทันทีที่ผู้รับใบอนุญาตไม่ปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนด หรือว่าทำให้คนที่หางานเนี่ยได้รับความเสียหายจึงสมควรที่จะมีการปรับปรุงแบบจอจานงองู2ให้รัดกุมยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยเจตนารมณ์ของกฎหมายหรือกฎกระทรวงดังกล่าวที่มีการแก้ไขเพิ่มเติม ก็เพื่อที่จะกำหนดให้ธนาคารยอมชำระเงินรวมทั้งดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนดแทนภายใน7วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งเป็นหนังสือจากนายทะเบียนจัดหางานกลางโดยที่ไม่อาจจะอ้างข้อโต้แย้งใดๆหรือว่าโดยไม่ต้องเรียกร้องให้ผู้ที่ได้รับใบอนุญาตเนี่ยจัดหางานชำระเงินก่อน ข้อความที่เพิ่มเติมขึ้นก็ไม่ได้เป็นการเพิ่มภาระให้แก่ผู้รับใบอนุญาตหรือให้ผู้ถูกฟ้องคดีมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่เพียงฝ่ายเดียวตามที่ทางผู้ฟ้องคดีกล่าวอ้างนะคะทั้งนี้เพราะว่าผู้ที่ได้รับใบอนุญาตที่ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนดหรือตามที่กฎกระทรวงหรือระเบียบกำหนดเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายเงินคืนให้กับคนหางานที่เขาได้รับความเดือดร้อนตามกฎหมายอยู่แล้วธนาคารที่ผูกพันตนตามสัญญาค้ำประกันเนี่ยจึงอยู่ในฐานะที่เป็นลูกหนี้ย่อมมีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายเงินให้แก่นายทะเบียนจัดหางานกลางหรือว่าคืนให้กับคนหางานที่เขาได้รับความเดือดร้อนในทันทีแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะหากนายทะเบียนจัดหางานกลางเนี่ยออกคำสั่งทางปกครองที่ทำให้มีผลทำให้ผู้ฟ้องคดีต้องรับผิดใช้เงินคืนแก่คนหางานโดยไม่ชอบด้วยกฎกระทรวงหรือระเบียบแล้วเนี่ยผู้ฟ้องคดีก็มีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่2ได้ตามที่กฎหมายกำหนดและก็หากทางยังไม่พอใจในเรื่องของผลการพิจารณาอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีที่2ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ฟ้องต่อศาลได้โดยเป็นไปตามข้อกำหนดในแบบสัญญาค้ำประกันของธนาคารดังกล่าวนะคะจึงกรณีดังกล่าวเนี่ยจึงถือว่าผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยไม่ได้เป็นการใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดตามที่ผู้ฟ้องคดีกล่าวอ้างแต่อย่างใดนะคะสำหรับข้ออ้างของผู้ฟ้องคดีที่ว่ากฎกระทรวงฉบับที่ 16 พ.ศ.
2542 มีผลย้อนหลังไปใช้บังคับกับผู้รับใบอนุญาตในการจัดหางานซึ่งใช้ หนังสือสัญญาค้ำประกันของธนาคารตามแบบจอจานงองู2เดิมนั้นเนี่ยเห็นว่ากฎกระทรวงฉบับที่16มีผลบังคับเฉพาะผู้ที่ยื่นคำขอใบอนุญาตจัดหางานรายใหม่และผู้ที่ใบอนุญาตหมดอายุและมีการยื่นต่อใบอนุญาตภายหลังจาก ที่มีการประกาศใช้กฎกระทรวงนะคะผู้ฟ้องคดีเนี่ยยังไม่ได้ ดำเนินการจัดหางานโดยใช้ สัญญาค้ำประกันเดิมต่อไปจนกว่าจะใช้จนใบอนุญาตเนี่ยเสร็จสิ้นข้อเท็จจริงในกรณีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าใบอนุญาตในการจัดหางานของผู้ฟ้องคดีหมดอายุลงในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2542 ซึ่งผู้ฟ้องคดีได้มีการยื่นคำขอต่อใบอนุญาตนะคะในวันที่ 14 ตุลาคม 2542 ก่อนใบอนุญาตหมดอายุโดยผู้ถูกฟ้องคดีที่ 4 ได้แจ้งให้ผู้ฟ้องคดีนำสัญญาค้ำประกันของธนาคารตามแบบจอจานงองู 2 ท้ายกฎกระทรวงฉบับที่ 16 มาเปลี่ยนแทนฉบับเดิมในการขอต่อใบอนุญาตฉบับใหม่นะคะแต่ว่าทางผู้ฟ้องคดีเนี่ยไม่มีการดำเนินการและในระหว่างนั้นผู้ฟ้องคดีก็ได้ดำเนินการฝ่าฝืนต่อกฎหมายซึ่งก็คือพระราชบัญญัติจัดหางานและคุ้มครองคนหางานด้วยนะคะโดยรับเงินค่าบริการและค่าใช้จ่ายจากคนงานแล้วไม่จัดส่งคนไปทำงานที่ต่างประเทศ ทำให้เป็นเหตุให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 4 ได้มีคำสั่งพักใช้ใบอนุญาตมีคำสั่งให้หักหลักประกันแล้วก็มีคำสั่งให้วางหลักประกันเพิ่มเติมเพื่อให้ครบตามจำนวนที่กฎกระทรวงฉบับที่ 8 กำหนดไว้แต่ว่าผู้ฟ้องคดีผัดผ่อนโดยที่ไม่นำหลักประกันมาวางเพิ่มเติมภายในเวลาที่กำหนดนะคะทางผู้ถูกฟ้องคดีที่ 4 จึงมีคำสั่งนะคะเพิกถอนใบอนุญาตในการจัดหางานดังกล่าวนะคะซึ่งการดำเนินการของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 4 ก็เป็นการปฏิบัติตามที่กฎหมายแล้วก็กฎกระทรวงกำหนดนะคะมิใช่เกิดจากการที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ออกกฎกระทรวงฉบับที่ 6 แต่อย่างใดคือมันไม่เกี่ยวกันเลยนะคะกับการออกกฎกระทรวง ดังนั้นเนี่ยศาลพิจารณาและเห็นว่ากฎกระทรวงฉบับที่ 16 พ.ศ. 2542 ที่ผู้ฟ้องคดีขอให้เพิกถอนเนี่ยนะคะเป็นการออกกฎกระทรวงโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วข้ออ้างของผู้ฟ้องคดีจึงฟังไม่ขึ้นนะคะ ค่ะคดีนี้ศาลก็ได้พิพากษาให้ยกฟ้องเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะในตัวอย่างในวันนี้นะคะเป็นตัวอย่างคดีฟ้องตรงซึ่งจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเพราะว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่สำคัญนะคะในระดับที่เกี่ยวข้องหรือว่าใช้บังคับกับ คนโดยทั่วไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎกระทรวงหรือพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องนะคะในส่วนนี้ก็จะได้ทำให้เราได้เห็นภาพนะคะว่าคดีในลักษณะไหนที่สามารถที่จะนำมาฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ฟังเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณนะคะคุณวาสนานินเพชรค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้นะคะ ก่อนจากการวันนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครองสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1355 หรือสายตรง 055909550-59 และอีกหนึ่งช่องทางเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ